ไอ้หอก
เอาเริ่มแล้ว สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดี
กลับมากับรายการ Tawan Taway เกมเมอร์เกมเมอร์อะแบบเกมเมอร์เลยอะนะครับ วันนี้เราอยู่กับ mod โปเกมอน แล้วก็การระเบิดถ้ำMewtwoที่ไม่มีมิวครับ แล้วก็ไม่มีมิว
คุณต่วนครับพี่ที
และนั่นก็ไอวินครับ
ไอ้หอกต่วนครับ
เขาคือฟินบอยครับเขาหน้าฟินทั้งวัน แล้วเราก็จะมาจุดกันนะครับ แบบตืดตืดตืดแล้วก็บึ้มเป็นสายทานนะครับ
และตอนนี้ซ่าขอคอยด้วย TNT นะครับ ถ้ามันบินมาก็ตายนะครับ
คุณวินครับ ผมจะจุดแล้วนะครับ
โอเค DP มาเร็วไอ้ตูด
one
เฮ้ยมึงเดี๋ยวเขา
two
DP กันมา
three go เร็วรีบทีพี่เร็วโอเคไฟมันเริ่มเดินละตืดตืดตืด
ร้อย แหลกชัวร์เลยมึง
<laughs> อ้าวทำไมมันไม่บึ้มอะครับ
เฟลวะเดี๋ยวไปดูหน่อย
<laughs> ไปดูใกล้ๆ
speed คูณ2ไม่กลัวเว้ย ไอ้หอก
มันบึ้ม
บินกลับด้วยความเร็วแสง เข้าไม่ได้
<laughs>
เกือบแล้วกู
โอ้โห มันเริ่มระเบิดเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โห มันเริ่ม โอ้ เละเข้าไปนะครับ เป็นสายทานเข้าไปนะครับ
ไปอยู่ใกล้ๆกัน
ไปดูระยะใกล้เข้าไปอีกครับ
ไปดูเข้าไปในรูเลยเข้าไปในโพรงเลยมันถึงข้างบนยังวะ
ยัง
หรือระบบมันเฟลขอไปดูหน่อยโอ้โหดูเฮ้ยมันยังระเบิดไม่เสร็จเลยเพน
มันระเบิดเป็นสายทานเข้าไปอยู่ บึ้มบึ้ม บึ้มหนี
โอ้โห โอ้ my god มันเป็นสายทานไปข้างบนปะวะ
น่าจะ
มันดูใกล้ๆสิครับ
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยข้างล่างครับโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เงานี่
อีกนานแหละ แล้วมันไปข้างบนปะนี่
ระเบิด
โอ้แบบ เอ้ยน้ำท่วม
ตั้งนะ
เฮ้ยคุณต่วนถ้าน้ำมันมาดับ TNT ทำไงอะ
ไม่รู้ มันคงดับไม่ได้หรอก โอ้ยระเบิดแหลกไปหมด แหลกปะครับ
ไอ้คุณตวนครับผมว่ามันไม่ขึ้นเป็นสายทานนะ แต่ผมไม่รู้สายทานอยู่ไหน
สายทานที่ขึ้นไปอยู่ไหน
คือตอนนี้เอ้ยสายทานยังไม่มาถึงเว้ย ไอ้ตัวระบบเฟลมาดูนี่ มานี่ มันไม่ระเบิดถึงสายทานว่ะ
ก็จุด
แป๊บนึงถามไปเช็คก่อน
ไม่ต้องแล้วผมเอามันระเบิดยังไม่สุด มันขึ้นไปแล้วหนี
พูดอะไรของแกวะ เรียบร้อยแล้ว สุดแล้วแต่ end of stream
<laughs> โอ้
โอ้กดแบบโอ้โหแบบแกรีบไปจุดก่อนเร็ว
มันสุดขึ้นไปแล้วอ่ะ
จุดยัง
วินแกไปที่จุดชมวิวเราต้องการดูภูเขาไฟตอนนี้
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไปที่จุดชมวิว
มันแหลก พูดอะไรของคุณ
ไปที่จุดชมวิว
โอ้กลายเป็นแม่น้ำไปแล้ว มันขึ้นไปยังเนี่ย โอ้โห ไอ้ตัวมันมาถึงข้างบนแล้ว
น้ำมันบึ้ม
มาดูนี่เร็วเดี๋ยวให้ดู
โอ้โหบึ้ม
ไม่รู้ว่าจุดชมวิวอยู่ไหน มันแบบ
โอ้เละไปหมด
ที่นี่เลยเยอะแต่หาจุดชมวิวไม่เจอ อ๋ออยู่อีกทางนึงเร็ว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  ไปหาจุดชมวิวกัน เดี๋ยวระเบิดยังมาไม่ถึงสุดั
เอาม นหยุดระเบิดแล้วอ่ะ
เขามองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย มันแหลกแบบโอ้โหแบบโอ้โหแบบโอ้โหจนเขาเห็นพื้นดินละ
เฮ้ยพวกจาเวลเลอร์มันไม่ตายอ่ะ ระเบิดหยุดทำงานแล้วเหรอ
ยังอยู่ข้างบนเต็มเลย แต่ตอนนี้เขาหาจุดชมวิวไม่เจอพื้นไม่โหลดด้วย
โอ้ตรงนี้มันที่ปลอดภัยมากอะ safe zone อะ
ไอ้ตัวหาจุดชมวิวไม่เจอว่ะ เดี๋ยวเขา PVP แกแกหน่อย
แก TP มาทำไม
หรอ โอ้ทำไมตรงนี้มันไม่ระเบิดเลยวะ ไปดูข้างบนนี่ตอนนี้เป็นขี้แล้ว
<laughs> ก็ตรงนี้ไม่ได้วางไว้อะ
ข้างล่างอ่ะโอ้ข้างล่างเห็นแบบ
<laughs> แกรู้สึกยังไงบ้างอะ
รู้สึกเสียเวลาการหาทันเดอร์และการทำลาย
เร็วออกจากที่นี่เราต้องการดูแค่ความเสียหายที่เกิดขึ้น
บินขึ้นถึงจุดสูงสุดดีแบบแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเป็นแบบ
ทีอันยังไม่ระเบิดเลย ทีพีมาก็ทีพีมาเขาดิ
โอ้ยตกอีก
บินขึ้นมาสูงสุดเลยแล้วไม่งั้นจะไม่เห็นความอลังการ ความอลังการอยู่ตรงนี้เว้ย นี่
โอ้โห อะไรนี่
เฮ้ยนี่แกอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่
อ้าว
เฮ้ย แล้วฟรีเซอร์เรามันโดนระเบิดจังๆไปเลยนี่หว่า
ตายยัง
ยังเหลือเลือดแค่ครึ่งเดียว แค่เห็นฟรีเซอร์แล้วป่ะล่ะ
ไม่เห็นอยู่ไหนไม่รู้ไม่ได้หาด้วย ไปจับฟรีเซอร์กัน
ต้องไปทันเดอร์ก่อน
แล้วทันเดอร์อยู่ไหนล่ะ
จบคลิปแค่นี้เหอะ ไปอยู่ที่เมืองเราก็จบคลิปกัน
<laughs> คนที่ดูมันก็คงด่าแหละ
<laughs> โอ้ย บ้านมันโดนนิดหน่อยด้วยว่ะ ดูบ้านนี้ดิ ต้องมาอยู่ที่บ้านผู้เสียหายแล้วสัมภาษณ์กันเว้ย
หาเรื่องโดนด่าแล้วไงล่ะ
โอ้นี่ไงบ้านผู้เสียหายหลังคาพังเลยอย่างกระโดนลูกเห็บ ทีพีมาดิ
แป๊บนึง ไหนผู้เสียหายวะ
นี่ไง
ไหนไม่เห็นมีคนเลย
อ่ะ เดี๋ยวทำให้มีก็ได้
โอ้โหเรื่องเสียหายไม่มากพอ
โอ้โห
มันยังเสียหายไม่มากพอเว้ย
นี่ครับบ้านคุณกำลังจะระเบิดรีบหนีครับ ไม่งั้นคุณจะตาย
ทำไมไม่ระเบิดวะอ๋อเรียบร้อย
ให้มาเต็มบ้าน
เฮ้ยคนไม่ตายอ่ะ
ลืม
เสียหายพอหรือยังครับ
โอเค ไปกันเถอะ จบคลิป